ถ้าชุดใบแห้งห้อยมาลงมาแบบนี้ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นทั้งหนอนเจาะกิ่ง แต่คราวนี้เราดูบริเวณกิ่งที่แห้งแล้วเนาะอ่าอันนี้หนอนเจาะกิ่งครับ
นอนแล้วครับ
นี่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 
อ๋อ
นี่ครับมันเป็นขุยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆดูของจริงเลย
เดี๋ยวผมลองหักดู
แล้วก็ใบเป็นยังไงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะคล้ายๆฟิวซาเรียมเหมือนกันฟิวซาเรียมจะไม่มีรอยเจาะแต่จะเป็นสีขาวๆนะครับอันนี้ถ้ามีกรรไกรหรือเอาเอามือหักก็ได้ครับคุณเอก ลองดูหาตัวให้เจอก่อน แล้วตัวแม่หนึ่งตัวเนี่ยมันวางไข่ได้ถึงสองร้อยใบเพราะนั้น ถ้าเราตัดบริเวณที่มันก็จะมีรูอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับรูตรงกลางนี่นี่เป็นขุยๆลงมาเลย
นี่นี่นี่เจอแล้ว
นี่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 ครับให้เพื่อนๆดูก่อนว่า พอหนอนเจาะกิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรท่อน้ำเลี้ยงมันขาดครับ พอท่อน้ำเลี้ยงขาดไอ้ปุ๋ยมันก็ส่งมาถึงใบไม่ได้มันก็เลยแห้ง แล้วก็กรณีที่สองถ้าเป็นฟิวซาเรียมก็คือเป็นในลักษณะของ อ่าหักมาแล้วมันตันๆไม่มีรูตรงกลางแต่ตรงนี้สังเกตคือจะเป็นสีขาวเหมือนที่เราถ่ายในวิดีโอก่อน นะครับแล้วมันก็จะเหมือนใบใบโดนลวกครับแล้วก็แห้งแต่พวกนี้ไม่ทิ้งใบเหมือนพวกราใบติด ราใบติดเพลี้ยไฟอ่าตัวที่ลายแดงกับในส่วนของจักจั่นฝอยเขียวจะทิ้งใบแต่เนี้ยถ้าคาใบแบบเนี้ยเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะหนอนสองก็คือฟิวซาเรียมสาม บันไดไปโดนแล้วมันหัก
ครับ
อุปกรณ์ไปโดนแล้วมันหัก
อุปกรณ์
เพราะฉะนั้นถ้าเราหาสาเหตุเจอก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเจอในส่วนของหนอนเจาะกิ่ง เราก็จะแนะนำให้ใช้นะครับจุลินทรีย์บาซิลัสทูริงเยนซิสหรือว่ากัปตัน บี ที นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในตะกร้าซ้ายมือด้านล่างให้เพื่อนๆไปกดเลือกใช้กันด้วย ส่วนถ้ากรณีนะครับที่เป็นเชื้อรานะครับมีสีขาวๆติดอยู่ตามกิ่งตามใบอันนี้จะเป็นรากลุ่มพวกฟิวซาเรียมราชมพูก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนของเราเราก็จะใช้ตัวฮิวสองที่เราพูดถึงกันเป็นประจำเลยเพราะตัวนี้จะเป็นไคโตซานกลุ่มชนิดพิเศษนะครับเป็นโพลิเมอร์โดยธรรมชาติเข้าไปรัดไปรกเชื้อราต่างๆไม่ให้แพร่กระจายนั่นเอง รวมถึงบริเวณกิ่งที่เราตัดแต่งออกไปนะครับก็ฉีดพ่นไว้เพื่อกันไม่ให้เชื้อราเข้าได้ด้วย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันสามารถแชร์แบ่งปันออกไปได้แล้วก็รวมถึงขอบคุณทุกการกดใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรตองแปดอยากรู้เรื่องใดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับรวมถึงสามารถกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เรามีการอัปเดตกันทุกวันเลยทีเดียว และสามารถชมเพิ่มเติมได้ที่ playlist เกี่ยวกับรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนอนแมลงนะครับเรารวบรวมเป็น playlist ไว้หน้าช่องหรือว่าบริเวณใต้ล่างของวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราครับเกษตรตองแปดครับ